เพื่อนๆคะเสร็จแล้วทั้งสองด้าน สวยงามสวยเนาะนะคะแล้วก็ในชุดคิดเนี่ยอันนี้คือซิปปากกระเป๋านะคะเป็นซิปเบอร์ห้านะคะเอ่อพี่ตาก็พิจารณาเห็นว่า เวลาเย็บมันต้องใช้เครื่องมือในการเจาะใช้ส้อมในการเจาะ อ่ามันต้องใช้คีมในการตัดฟันซิปดังนั้นเพื่อนๆทั้งสิบห้าท่านชุดคิดสิบห้าชุดเนี่ยอาจจะไม่มีอุปกรณ์พวกนี้พี่ตาเลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวซิปเนี่ยพี่ตาทำทำสำเร็จอย่างนี้ไปให้เลยในชุดคิดสิบห้าชุดนะคะพี่ตาจะทำประกอบซิปอย่างนี้นะคะ ไปให้เพื่อนๆเลยเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปลำบากหาอุปกรณ์ต่างๆอีกนะคะหัวซิปก็จะเป็นหัวซิปหน้าตาสวยงามประมาณนี้แต่ไม่มีชื่อแต่ไม่มีชื่อยี่ห้อ Pinda นะคะเป็นหัวซิปไม่ไม่มีการตอกชื่อนะคะ พี่ตาก็จะทำไปให้แบบสวยงามอย่างนี้นะคะ นี้เราก็มาเจาะ มาเจาะรูหนังเพื่อที่จะเย็บนะคะ เออ พี่ตาก็มักจะโชว์ด้วยคอนอันนี้แหละแต่จริงๆแล้วตัวพี่ตาจริงๆแล้วมือโปรนะคะ เมื่อเราเป็นมือโปรเราก็ใช้ค้อนที่มันแบบ มีความหนักหน่วงนะคะ เออเจาะลงไปตรงนี้ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาใกล้ๆสายตาหน่อยนะ ค่ะ เนื่องจากพี่ตาสายตาเอียงนิดนึงนะคะพี่ตาก็ต้องวัดดีๆหน่อยนะคะ ดูดีๆก่อนว่ามันโอเคไหม ตอกเลยค่ะ จะตอกยังไงล่ะคะ ตอกด้วยถ่ายด้วยไม่ได้นะคะเดี๋ยวพี่ตาให้เพื่อนๆดูนะว่าประมาณนี้นะคะพี่ตาก็จะตอกลงไปอย่างนี้นะคะแต่มันถ่ายไม่ได้นะคะ ตอกแล้วก็อย่างนี้นะคะตรงนี้มันห่างอยู่พี่ตาก็เอาอีกรูหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็หวาดเสียวไปนิดนึงนะ มัวแต่ห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ ให้หาเอาตรงนี้อีกรูหนึ่ง โอ้ย ตอกไม่ได้ค่ะคอนมันโดนกล้องพอดีตรงนี้ไหมคะตรงนี้เราก็น่าจะเอาอีกรูหนึ่งนะคะก็ เอาแบบเดี่ยวๆนะ เอาซ่อมแบบซ่อมรูเดียวเจาะเข้าไปนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เอาซ่อมเอาซ่อมสี่รูเนี่ย นะเจาะตรงนี้นะคะแล้วก็ย้ำตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็เอาซ่อมรูเดียวเจาะตรงนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปเย็บกันส่วนซ่อมซ่อมสี่รูกับซ่อมหนึ่งรูนี่พี่ตาสั่งมาไว้ขายด้วยนะคะแต่ว่าสั่งมานิดเดียวค่ะมีอย่างละสิบอันนะคะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวของมาแล้วพี่ตาจะโพสต์ขายให้นะคะนี้เราก็จะมาเย็บนะคะมาเย็บหนังนะโดยใช้ด้ายเทียนเบอร์เล็กสุดนะคะ ด้ายเทียนเบอร์เล็กสุด เพื่อนๆซื้อไปเยอะแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนท่านไหนยังไม่ได้ซื้อก็มาซื้อซะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากนะ เชือกเทียนเนี่ยนอกจากใช้เย็บหนังนะคะ พี่ตาก็ใช้เย็บปลอกมือนะคะ ใช้เย็บอุปกรณ์หนัง อ่า พวกตัวดี พวกหนังตัวดี พวกสายกระเป๋าอะไรพี่ตาก็จะใช้แต่อันนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเหมาะสำหรับทำงานหิน ทำพวงมงคลที่พี่ตาใช้ประจำนะคะ แล้วก็ต้องใช้เข็มเย็บหนังด้วยนะคะ บอกเลยว่าต้องเข็มเย็บหนังเท่านั้นนะ แล้วถึงยังไงก็ต้องใช้ปอกนิ้วอยู่ดีนะคะ มา เริ่มเย็บนะคะ พี่ตาก็เย็บด้วยวิธีบ้านๆนะ เพื่อนก็ไม่ไม่ควรจะเอาเป็นแบบอย่าง แต่ว่าเพื่อนอาจจะงงว่า อ้าว ทำไมล่ะ ไม่ให้เป็นแบบอย่าง แล้วพี่ตาจะมาทำให้เพื่อนดูทำไม ก็ดูเป็นแบบอย่างว่าเย็บแบบบ้านๆอ่ะ มันก็ได้นะ มันก็ได้ เพราะเพราะเราเย็บแบบคอนโดไม่ได้นะ เราก็เลยต้องเย็บแบบบ้านๆ เดินหน้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงห่วงหาอะไรอาวรณ์ เดินหน้าไปค่ะ เดินหน้าไปเลยค่ะ เชื่อพี่ค่ะ พี่เย็บมาหลายอันแล้วค่ะ ดึงอันนี้ไว้นะคะ ดึงดึงปลายนี้ไว้ก่อนนะคะ เย็บไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย พอถึงอันสุดท้ายแล้วก็ย้อนกลับมาค่ะ ย้อนกลับมาอย่างนี้ แล้วก็ย้อนกลับมา พอพอขาย้อนกลับมาเนี่ย มันก็จะมามาโดนอันที่ยังไม่มีได้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่ นี่ ดูไปก่อน ดูไปก่อน อย่าเพิ่งงงและสงสัยนะคะ ดูไปก่อน เชื่อพี่เอาไว้นะคะ เชื่อมั่นในตัวพี่ตาเอาไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม ครบทุกรูไหมล่ะ เดี๋ยวนะ ปรับกล้องให้ชัดๆ ครบทุกอันไหมคะ พลิกมาด้านนี้ให้ดูเห็นไหม ครบทุกอันไหมนะคะ แต่ว่าเที่ยวเดียวอ่ะมันไม่สวย ต้องเอาอีกสักเที่ยวหนึ่งนะ เอาเป็นด้ายคู่นะ ไป ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเธอ นี่ เดินหน้าไปเรื่อยๆค่ะ เชื่อมั่นในตัวครูนะคะนักเรียน ครูจะพานักเรียนเย็บแบบบ้านๆ นี่ค่ะ เดินหน้าไป เห็นไหม ได้สองเส้นแล้วสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ ได้สองเส้นแล้ว มา ขากลับค่ะทีนี้ ไปแล้วก็รู้จะกลับมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาจบท้ายให้เพื่อนดูนะคะ ว่าเวลาจบแบบบ้านๆจบยังไง แบบใครทำเป็นก็ทำแบบคอนโดไปนะคะ คนทำไม่เป็นก็ทำแบบบ้านๆนี่ค่ะ จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะนี่ ขวาทับซ้ายค่ะ หาวิชาลูกเสือชาวบ้านมาใช้ค่ะ ขวาทับซ้ายและ แล้วก็ซ้ายทับขวาค่ะ นี่คือแบบบ้านๆนะคะ นี่ค่ะค่ะ ตัดชายค่ะ ชิบ อ่ะอ่ะรีบมาก รีบมากเนี่ย แต่ทีนี้จะใช้ไฟแช็กนี่ เปิดพัดลมค้างอยู่นะคะ มันจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวนะคะ ตัวบังพัดลมนะคะอึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยนี่ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย สวยงาม ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็เสร็จแล้วทั้งสองด้านนะคะ